ครับ อันนี้ก็ผมได้ ทำการ ซื้อมาแล้วนะครับนะก็ เป็น ไฟ L นี่ครับ Solar Sensor Light นะครับ เป็นคล้ายๆกับกล้องวงจรปิดนะครับ เป็นรุ่นนี่นะครับ เจ็ดเจ็ด นี่เขา แอล อี ดี นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โหมดก็ปรับได้สามโหมดระดับนะครับ นี่นะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็รีวิวนะครับ ก็จะมีอะไรแถมให้ก็มีรีโมทนะครับ ฟังก์ชัน option เขานะครับ รีโมทคอนโทรลนะครับ แล้วก็ สกรูนะครับ ติดผนังตาม ที่เราต้องการนะครับ ตามมุมมองที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เป็น อ่า อะไร ตัวยึดผนังนะครับ แล้วก็มีแค่ตัวกล้องนะครับ เป็นตัว ไฟเขานะครับ ก็มีโหมด นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า เป็นไฟ รอบเลย กลมใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็นี่เป็นตัว ประกอบนะครับ เราก็ไขนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่นี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่ด้านบนครอบตรงนี้ใส่น็อตนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า สำหรับใช้ได้ไหมนะครับ ก็ นี่ครับประมาณนี้ผมจะลองเทสเปิดให้ดูนะครับ อันนี้คือนี่นะครับเห็นไหมครับ อ่าไหม นะครับนี่แบบเซนเซอร์อีกอย่างหนึ่งตามที่ระบบเขาบอกนะครับ อันนี้เป็นรีโมทนะครับ เราใช้รีโมทปิดเปิดก็ได้นะว่าใช้ได้ไหมนะครับ อ่าปิดได้นะครับ อ่าเปิดนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้ก็เป็นโหมดที่ อ่า ระยะ การเดินนะครับสามระยะนะครับ ปรับเนี่ยเราก็ปรับ แบบอ่อนเข้มนะครับ ตามนี้นะ อันนี้แบบ อ่อน ถ้าเราเอา ไปแตะนะครับ มันก็จะปรับนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคสำหรับนี้ก็เป็นโหมดฉุกเฉินนะครับ กดดูนะครับ ก็สว่างจ้าอยู่พอสมควรนะครับ โหมดฉุกเฉินเนี่ย เราลองไปดูนะครับปึ๊บ โหมดฉุกเฉินยังไงนะ ก็ ยังผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับโหมดฉุกเฉิน ก็จะมีสามระดับนะฮะ อ่านี่นะครับ โหมดหนึ่งโหมดสองโหมดสามนะครับ แล้วเราจะใช้ โหมดฉุกเฉินกดไป จะเป็นยังไงก็ไม่ทราบนะครับ โอเค นะครับสำหรับก็ขอจบการ รีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ